ครับ ครับ เนี่ยครับ โอ้ ถ่ายไว้ซื่อครับ
ถ่ายไว้
ครับ ครับ
เป็นคนดีแล้ว
ครับ <laughs> หน้าใครยังดึงอยู่นะครับ ครับ
ต้องมีบทเรียนนะ มันเป็นจับแล้วจับอีก
ครับ เสื้องานบุญครับ บุญอยู่บ้านนี่ครับ บุญป้าครับ
มื้อใด
มื้อนี้แหละครับ
เขาเฮ็ดบุญหยัง
เฮ็ดบุญหาลุงครับ
จะได้ซุมื้อ
ก็เป็นคนดีอย่างน้อยแล้วครับ
เดี๋ยวรบกวนเปิดกระเป๋ามึงหน่อยเด้อ
ครับ ครับ
เปิดรถ
เดี๋ยวเราเลิกได้
ครับ ครับ
เรื่องกระเป๋าเบิ่งเอาไว้ กระเป๋าเก่ง
ครับ